คุณตาคุณยายไม่ค่อยได้เจอลูกๆ ก่อนเราจะไปกินข้าวแล้วก็แวะมาดูจุดชมวิวกันสักหน่อยนะครับ มาถ่ายรูปกัน วันนี้จะไปไหนครับ
เม็กซิกันค่ะ
เขาบอกว่ามีอาหารเม็กซิกันที่อร่อยมาก
แล้วก็ต่อด้วยจิลาโต้นะ
นี่ baby ทุกคนใส่กางเกงใส่ชุดที่แม่ตัดมาโดยเฉพาะเลยนะครับ เพื่อ มาถ่ายรูป นี่ดูลายของแต่ละคนก่อนนี่ นี่ กางเกง Daddy Who made those for you?
Mum. This young lady.
ดูของพี่ตอย นี่
แม่ใส่แว่นจำแม่ได้เหรอ มามีจำมามีได้
ไปเราไปขับรถเล่นกันแล้วก็ไปกินเม็กซิกันกัน ก่อนเราจะไปกินข้าวแล้วก็แวะมาดูจุดชมวิวกันสักหน่อยนะครับ เอามาถ่ายรูปกัน ใส่ชุดเหมือนกันด้วย วันนี้อธิษฐานไซมอนยัง
ยัง
ยัง Happy Birthday ยัง
Happy Birthday แล้ว
อ้าวเหรอ
บอกปีนี้ก็ได้แค่นี้แหละ Happy Birthday มีลูก
ได้ลูกพอแล้ว
เออใช่พอแล้วไม่ต้องเอาอะไรแล้ว
ไม่
มีลูกแล้วโอเค ของขวัญปีนี้อุ้มอยู่
That's the best thing he ever did in his life.
What?
สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการที่มีสกายให้เรา แค่นั้นเลย
นี่คืออะไรนะครับ
Quesadilla.
อ๋อ quesadillas
แล้วก็อันนี้เป็นซุปถั่วค่ะไม่เผ็ด
Thank you.
แล้วก็อันนี้ก็ต้องห่อ
If you wanna use this.
It's okay, thank you.
อันนี้ใส่กันอยู่แค่นี้
พี่อันนั้น sausage พี่ตอย Oh shoot. Oh shoot.
Spicy เหมือนกัน
อ่ะแม่ ให้พ่อก่อน ไม่ไม่มันเป็น marinated เนื้อ
หอมเกินเนาะ
Yeah, birthday boy. Happy birthday to you. แล้ว baby birthday boy นี่
หลับ
Have you enjoyed your holiday?
Yes.
What did you enjoy doing most? Being with my dad.
Hmm?
Being with my dad.
Yes, enjoyed a nice family holiday with my dad, especially because my dad hasn't been out for 3 years.
I've been out. I've been out.
Have you?
Yeah.
What was your favorite part of the trip?
Favorite part of the trip? Actually, do you want to know the truth?
What?
Was lunch today. Was absolutely beautiful.
What was it?
The Mexican.
Yeah.
That was really very, very good. Well, it wasn't my favorite part. And next, the really number one favorite part of the trip is being with everybody. That's the favorite part of the trip. And the lunch was beautiful. The lunch was really good. So it's really good food here in Koh Chang. If people want to come here, right? It's very, very nice. Very, very nice. And the rooms is nice. And of course, having little Sky with us is lovely. Yeah, very good. Hey, Mum. Okay.
Where do you want to go next? Where are we going next?
I think the next we're going to go to is London, right?
Go where?
London.
Where?
London.
London, England.
ชอบอะไรมากสุดบนทริปนี้
ทริปนี้เหรอชอบที่ได้อยู่ด้วยกันกับลูกๆ
คุณตาคุณยายไม่ค่อยได้เจอลูก
<laughs> ไม่ค่อยได้เจอ
ๆเจอทุกวัน เจอทุกวัน
อยู่ด้วยกัน7-8คนมันสนุกมากเลย
นี่ดูถักเปียซะนี่เพื่อถ่ายรูปหน่อยโชว์หน่อย โชว์เปียหน่อย โชว์หน่อย โชว์หน่อย โอ้โห you look like Pocahontas. Wow. Wow.
Who is fan Pocahontas นะ
ฮะ
Who is Pocahontas fan?
Me. If you Pocahontas, then it's me.
No.
เขินมากเขินมาก @JennyJC นะครับ @JennyJC นะครับโอ้โห It's like a Scandinavian girl from the oldies.
Can you come and stand here? I want to see you turning on.
What is your favorite part of the trip?
Gelato.
Obviously. Second favorite?
Sky.
นี่นะฮะเรามาถ่ายรูปกันนะครับ เพราะกางเกงของพวกเราเสื้อผ้าของพวกเรานะครับ นี่คือคุณแม่เป็นคนทำให้หมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาถ่ายรูปกันเป็นที่ระลึก เดี๋ยววันนี้เราจะออกไปกินข้าวเย็นนะครับ ออกไปกินข้าวเย็นข้างนอกค่อนข้างแปลกใจเพราะว่าปกติพี่ชาย ไม่ค่อยออกตอนเย็น แล้วก็วันเกิดเขา อยากจะไปซึมซับบรรยากาศคืนสุดท้ายด้วยกันนะครับไปดูซิว่าจะมีอะไรอร่อยๆกินกันเย็นนี้บ้าง วันที่ 3 นะครับ ก็ชิลมากๆเลยได้มากินข้าวกันใช่ไหมคะสกาย ถูกไหม แล้วพรุ่งนี้เราก็กลับบ้านกันแล้ว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ กดไลค์ กด subscribe กดแชร์ ใช่ไหมคะ See you next trip ขอบคุณทุกคนครับ